เรามาสรุปตี้ซานต้วนอีกรอบหนึ่งนะคะ ประโยคทั้งหมดนี้เขาพูดอะไรบ้าง อ่านให้ฟังหนึ่งรอบ月亮姐姐的话，盲人是一个很聪明的人，他知道与人方便即是与己方便。是呀，当你陷入一片漆黑的时候，先去照亮别人吧，这样在帮助别人的时候，实际上就是帮助你自己。一个人给予别人的东西越多，而自己要求的越少，这样的人就越好。เนาะอันนี้ก็คือเป็นท่อนที่แบบเขาสรุปแล้วอะค่ะ ตรงประโยคนี้คือไฮไลท์ได้เลยนะ เหมือนแบบนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคืออะไรก็คือตรงนี้เลยค่ะ ความหมายของประโยคนี้เราไล่ทีละประโยคอีกหนึ่งรอบแล้วกันเนาะ เราจะได้เข้าใจ อันนี้นะคะ月亮姐姐的话เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าตรงนี้เนาะหมางเดินก็คือคนตาบอดคนนี้ค่ะ เป็นคนที่ฉลาดมากเลย เขาเนี่ยรู้ว่าจะทำยังไงเนี่ยให้คนเนี่ยสะดวก แต่แล้วก็ทำให้ตัวเองนั้นน่ะสะดวกด้วยเนาะ อันนี้คือเย่เลี่ยงเจียเจียพูดเป็นคนที่หนึ่ง แล้วคนนี้น่าจะเป็นอีกคนนึงที่เขาไม่ได้กล่าวว่าคือใครน่าจะเป็นเพื่อนของเย่เลี่ยงเจียเจียค่ะ เขาก็บอกว่าชื่อยาเนาะ当你陷入一片漆黑的时候ก็คือว่าตอนที่เวลาเราอยู่ในที่มันที่มืดๆนะคะ ตกอยู่ในสถานการณ์เชียนรูเนาะ คือตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันมืดๆเนี่ยค่ะเชียนชี่เจ้าเลี่ยงเปียเหรินป่ะ เราก็มักที่จะเดินไปหาแสงที่มันสว่างของคนอื่นอยู่แล้วถูกไหมเจอยางใจปางจู้เปียเหรินเตอชื่อโฮมองอย่างเงี้ยก็คือการที่เหมือนแบบว่าช่วยเหลือคนอื่นๆด้วย แต่ว่าฉือจี้ช่างแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะจิ้วชื่อปางจู้หนีจื้อจีก็คือเป็นการที่ช่วยตัวเองนั่นเองนะคะ一个人อันนี้เขาสรุปแล้วนะ一个人给予别人的东西越多，而自己要求的越少，这样的人就越好ความหมายก็คือว่า คนคนหนึ่งเนี่ยการที่ให้คนอื่นๆมากขนาดเนี้ยค่ะ แต่กับความต้องการของตัวเองตรงเนี้ยกลับยิ่งน้อยอะค่ะเนาะเย่สาวก็คือแบบยิ่งน้อยก็คือแบบว่า เขาเรียกอะไรอะมอบสิ่งต่างๆให้คนอื่นอย่างมากเลย แต่ว่าความต้องการของตัวเองนั้นน่ะน้อยมาก เนาะคนแบบนี้แหละเย่ห่าวก็คือแบบยิ่งดีนั่นเองเนาะอันนี้คือการใช้คำว่าเย่นะคะเป็นหนึ่งในไวยากรณ์เนาะคำว่าเย่เย่ในที่นี้ค่ะในไวยากรณ์เขาแปลว่ายิ่งจุดๆๆอะไรสักอย่างเนี้ยความหมายของเขาก็คือแบบยิ่งน้อย อันนี้ก็คือเย่หาวก็คือแบบยิ่งดีเย่ตัวก็คือยิ่งมากยิ่งเยอะอะไรประมาณนี้ เนาะอันนี้ก็คือเขาทำให้เห็นว่าคนตาบอดไม่ได้ต้องการอะไรเลย การที่ เอาความหมายของสรุปเรื่องนี้ก็คือการที่เอาไฟให้คนอื่นเนี่ยค่ะก็คือการป้องกันที่ไม่ให้คนเขามาเดินชนคนตาบอดนั่นเอง อันนี้คือจุดประสงค์ของเขา เนาะเขาไม่ได้ต้องการอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า หารู้ไหมว่าการที่เขาส่องไฟให้คนอื่นแบบนั้นนะมันกลายเป็นประโยชน์ทั้งตัวเขาเองแล้วก็ตัวของคนอื่นๆด้วยอย่างเงี้ยเนาะคนแบบนี้ก็คือแบบ ยิ่งดีมากๆเลยถ้าแบบมีคนแบบนี้อะไรประมาณนี้อันนี้คือเรื่องที่เขาต้องการสอนเรานั่นเองนะคะ